นวลจันทร์
จ้าพี่
ตอนนี้ตรงที่นี้เป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุด ไพศาล บัดนี้เรารออยู่ว่า องค์กษัตริย์ขวัญประชาเนี่ย ที่ได้ใช้ให้เจ็ดยอดขุนพล ไปรับพระองค์เนี่ย มาที่บ้านทองกวาว ทำไมยังไม่มาอีก
มีใครส่งข่าวบ้างหรือยังพี่
ยังนะสิ
ฉันก็ใจคอไม่ดีเลย ฉันยังมีความจริงที่จะกราบทูลพระองค์ท่าน
ว่า
พ่อ
อะไร
ขอนั่งโต๊ะทองหน่อยได้ไหม นั่งเรียบๆมันจะลุกไม่ขึ้น พ่อรู้หรือเปล่าตอนนี้มันเกิดเรื่องใหญ่แล้ว
เกิดเรื่องอะไรอ่ะ
พนาถูกจับ
ฮะ
ไปโดนคดีเช็ค3 ล้านกว่า
พนา
พนาถูกจับอยู่ในเมืองหลวง
พนาเป็นใครกัน
พนา
พนา
พี่เมคิน
เป็นลูกของเราไงเล่า
พนาลูกเรา
ใช่
นี่เราจะได้เจอลูกแล้วใช่ไหม
ก็ลูกถูกจับแล้วเนี่ยทำไง
แล้วเป็นยังไงบ้าง
เข้าไปในเมืองพ่อรู้หรือเปล่าเดี๋ยวพ่อไม่รู้ว่าใคร
คงไม่ใช่พวกเราหรอกยังไงก็นพรัตน์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้กราบขอบพระคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบพระคุณมากๆ
ที่ เดี๋ยวจะต้องไปโรงพยาบาลเนี่ยนพรัตน์เพราะเลือดยังออกอยู่ เลือดยังออกอยู่ นะครับ
เลือดไหล เยอะนะ
อะไรฮะ
ไม่เป็นไรเลือดไหลเยอะไม่เป็นไรหรอก
หนังเหนียวฮะไม่เข้า
เพราะว่าพนาเนี่ย เข้าไปในเมืองหลวง ไปสืบดูว่าในเมืองหลวงเหตุการณ์เป็นยังไง แล้วพ่อรู้หรือเปล่าในเมืองหลวงตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
โอ้โหสนช.ก็ถอดถอนรัฐมนตรีกันชิบหายหมดเลย
แหมมึงนี่ จะหาเรื่องเข้าคุกใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ได้ฟังข่าวเลยเดี๋ยวนี้
ก็ดูเหมือนกันดูเหมือนกัน
ผมเนี่ยแหกออกมาได้
แล้วจึงมาบอกใช่ไหมเนี่ย
จึงมาบอกแหกคุกออกมา
เรื่องอื่นไม่เท่าไหร่หรอกพี่
ใครมานั่ง ไอ้หาคุกก็นึกว่าตลกที่ไหนมาอยู่ด้วยกัน
ฉันห่วงลูกของเราละสิ
ตายจริงแล้วจะทำยังไงดีเนี่ย ระหว่างนี้กษัตริย์ขวัญประชาก็ยังไม่มา
ไพศาลเอายังไงกันดีลูก
อ้าวเชิญท่านนั่งมีพวกอาวุธ มีเพชรเยอะๆนั่งดิ นั่งกันหนูนั่งตรงนี้ก็ได้นั่งใกล้ๆลุงหมงก็ได้
ฉันจะขออาสา ไปช่วยพนาเอง
เป็นความคิดที่ดี
ไพศาล เจ้าจะไปช่วยพนาเหรอ
ใช่จ้ะ
ถ้าหากเช่นนั้นเนี่ย
แต่ไพศาล มันอันตรายนะลูกนะ ไปไม่ได้เหรอ
อ้าว
พ่อใครมาไม่รู้ เชิญ
พ่อครู ตอนนี้พระองค์ท่านขวัญประชาเสด็จมาถึงแล้ว
มาถึงแล้วเหรอ
มาจากบ้านซะแล้ว เชิญ เสด็จพระเจ้าค่ะ
พระองค์ให้อาจารย์เด่นชัยไหว้บ่อยๆนี่เดี๋ยวจะสวรรคตไวนะ
ตาย นึกว่าไม่ได้เจอมดเอ็กซ์แล้วเนี่ย
มดแดง
ขอเดชะ
ก็ว่าอาจารย์
อะไร
ก็ว่าอาจารย์บอกเล่นมันโจ๊กเลย
เชิญประทับก่อนพี่ค่ะ
พระองค์ ผมเช่นนวลจันทร์ ถวายบังคมเพคะ
คุณพลเมคิน
พี่ค่ะ
และก็คุณหญิงนวลจันทร์
นวลจันทร์เพคะ
มากันเยอะ
ไม่ต้องพิธีรีตองมาก หากมาดแม้นท่านยังรัก ท่านยังให้ความเคารพ ขึ้นมานั่งข้างบน
อย่าเลยเพคะ หม่อมฉันได้เจอพระองค์วันนี้หม่อมฉันก็ดีใจยิ่งแล้วเพราะว่าหม่อมฉันมีความจริงจะกราบทูล
มีความจริง ความจริงอะไรเหรอ
ที่เกิดศึกสงครามหม่อมฉันคว้าลูกไปผิด ทิ้งลูกไว้กับพระองค์ท่าน สำหรับเด็กที่หม่อมฉันนำไปคือลูกพระองค์ท่าน เกรงว่าราชบุตรจะเป็นอันตราย หม่อมฉัน จึงได้นำพระองค์ราชบุตรไปปลูกกระท่อมและก็ขอทานเลี้ยงชีพมาจนทุกวันนี้ ราชโอรสที่แท้จริงของพระองค์ท่านก็คือไพรสนเพคะ
หมายความว่ายังไงเนี่ย
พระองค์
เดี๋ยวแม่นวลจันทร์ หูมันไม่ค่อยดีพักเนี่ย พูดให้ฟังใหม่ที่วันนั้นที่ศึกสงครามเกิดขึ้น
หม่อมฉัน ได้คว้าลูกผิดไป ทิ้งลูกหม่อมฉันไว้ โดยที่คว้าราชบุตร ไปกับหม่อมฉันเพคะ
เอาราชบุตรของข้าพเจ้า
ไปชุบเลี้ยงเขาไว้
ไปชุบเลี้ยงเขาไว้
อำพรางตัวให้เป็นขอทาน โตเป็นหนุ่มแล้วเพคะ
เหรอ อุ้ยอยากเห็นจังเลย
นี่คือราชบุตรของพระองค์ท่าน ไพรสนเพคะ
ลูก โถ ไอ้นบลูกพ่อ ปฏิเสธไม่ได้ลูกเอ้ย ดังโด่งเหมือนกันเลยลูก ดูที่ตากลมอย่างกับเม็ดบัวทั้งคู่เลย
อาจารย์เด่นชัย พอจะรู้ไหมว่าผมลูกใคร
นี่รุ่นนั้นนะพ่อแม่คงไม่เหลือแล้วล่ะ
ท่านคุณพลเมคิน
พี่ค่ะ
ท่านคือเพื่อนร่วมตายสหายร่วมรบ ศึกสงครามที่เกิดขึ้นในครั้งนั้น มันเป็นรอยแผลที่จารึก จะรักษามันให้หาย ไอ้คันมันจะหายมันก็ยังเป็นรอยแผลเป็น ไอ้คันจะว่ามันจะเจ็บปวดมันก็ไม่เจ็บปวด จริงๆแล้ว คุณหญิงนวลจันทร์เป็นผู้ที่มีพระคุณยิ่งนัก เสียดายเหลือเกิน หากบ้านแม้นข้าพเจ้าเป็นไพร่สามัญชนคนธรรมดา อยากจะนั่งคุกเข่ากราบไหว้ ขอบใจแม่คุณหญิงนวลจันทร์สักร้อยครั้งพันครั้ง
อย่าถึงกระนั้นเลยเพคะ
ที่อุตส่าห์อุปถัมภ์ค้ำชูชุบเลี้ยง
แต่ สิ่งที่หม่อมฉันยังเป็นห่วงหม่อมฉันยังไม่รู้เลยว่าลูกของหม่อมฉันเป็นตายร้ายดีประการใดเพคะ
ลูกของท่าน จริงสินะ ตอนนั้นเราจำได้
พะยะค่ะ
ท่านขุนพลเมคินก็มีลูก และก็เป็นผู้ชายเหมือนกับราชโอรสเราด้วย
ก็ยังสูญหายไปคนหนึ่งพะยะค่ะ
ยังสูญหาย ไหนๆเราเองใกล้จะหมดทุกข์ ถ้ามันเป็นไปได้เสื้อมองทรงเมือง อยากให้ท่านขุนพลเมคินและคุณหญิงนวลจันทร์ ได้หมดทุกข์ หมดโศกหมดโรคหมดภัยได้เจอกับสายเลือดเนื้อของตนเองบ้างเถิด
ถ้าหากเป็นเช่นนั้นก็เป็นบุญของกระหม่อม สำหรับไพศาล บัดเดี๋ยวนี้ลูกของกระหม่อมแท้ๆคือพนา ถูกเขาจับไปพี่ยะค่ะ
ถูกเขาจับไปเหรอ
ใช่
ถูกใครจับ
อภิมันพี่ยะค่ะ
อ้าวไอ้ลากไส้นี่เองเหรอ อภิมันนั่นมันเป็นน้องเราไม่ใช่เหรอ
ก็น้องพระองค์นั่นแหละที่คิดขบฏ
ต้นสายปลายเหตุมันไปยังไงอภิมันถึงไปจับ
สาเหตุเพราะว่า ไหนมึงลองเล่าสิไอ้มง
มาที่คนความจำดีๆมาเล่าเขาฟังหน่อย
คือพนาเนี่ยเขามีความผูกพันอยู่กับองค์หญิงศรีอุสา แล้วก็ไอ้อภิมันกับไอ้เจ้าอะไรนะไอ้อุทุนไทยตัวนั้นอ่ะ ไอ้สิงห์ขนองนาเนี่ยเขาเคยทะเลาะกันแล้วก็ฟันหน้ากันมาแต่คนเราน่ะรักกันพนาก็เข้าไปหา ก็เลยถูกจับไว้แต่ผมน่ะแหกออกมาได้ แหกคุกออกมาได้
พูดให้หมดพูดให้หมด
เรื่องแหกคุกเรื่องของเรื่องเนี่ย
เดี๋ยว
พระอนุชาของพระองค์เนี่ยเฮียแท้ๆไม่ใช่ตุ๊กแกทอง ตุ๊กแกทองกับตะกรวดกับเฮียไม่เหมือนกัน
ทีหลังเราจะบอกนะ อายุพวกเราปูนนี้แล้วเนี่ยอาจารย์เด่นชัยเนี่ยตะหมงนี่มดแดงเนี่ยถ้ารวมกันต้องตายไป2 คนแล้วนะอายุอะ
ก็ที่มาทั้งหมดเนี่ยผมไหว้อาจารย์เด่นชัยได้คนเดียวนอกนั้นไหว้ใครไม่ได้เลย
เหมือนกันผมไปทางไหนก็มีแต่ไหว้ผมก็ไหว้
เป็นความจริงอนุชาของพระองค์
พระบิดา หม่อมฉันขออาสา ไปช่วยเหลือพระนาพะยะค่ะ
ดีแล้วลูก เมื่อต้นเหตุเกิดจากเรา พระนางไปถูกจับตัวไป ไพรสน จะทำคุณบูชาโทษ
ขอเดชะ ถ้าไพรสนจะไปเนี่ย ก็เห็นดีด้วย แต่พวกเราควรจะตามไพรสนดูห่างๆอย่างน้อยๆก็เข้าใกล้ชิด พระอนุชาของพระองค์เดี๋ยวจะไม่ทันการนะพี่ค่ะ
พวกพ้องน้องพี่พวกเรามีมากมายนัก บ้านทุ่งกวางทอง ทองกวาวบ้านทุ่งกวางทองกวาวใช่ไหม
ใช่ใช่
แม่ถ้าบ้านผมมันบ้านทุ่งกวางทอง ครับผมวัดของอาจารย์ราชัน เอาอย่างนี้ถ้าทุกคนเห็นพ้องต้องกันพนาจะเป็นอันตรายอะไรไม่ได้เราได้พบลูกแต่สำหรับแม่นวลจันทร์และก็ขุนพลเมคินจะต้องได้พบลูกและลูกของท่านก็จะต้องไม่ได้รับอันตราย เพียงเลือดตกยางออกแมลงวันกินอิ่ม
งั้นพวกเราทั้งหมด
อ่ะใครตั้งใจ ที่จะอาสาไปช่วยพนาบ้าง
ข้าพเจ้ามานิด
ยกมือเร็ว
ขอรับอาสาไปด้วย
ไป
แล้วลิเกเยอะขนาดนี้ใครจะร้องเข้าเนี่ย
น้อมคำนาบกราบลา
แม่มันต้องอย่างนี้ที่ลูกพ่อ
เอ๋ ยมุ่งหน้าไป เพื่อไปช่วย เพื่อนชาย ในวันนี้
ไปเถอะ
ใครขวางมันตาย เอ๋ยไม่ปราณี จะลองดูสักที
มันเหมือนพ่อตอนหนุ่มๆเลยเนี่ย
วันนี้แน่
ลูก บุญรักษา
เชิญพี่ค่ะ
ไปเถอะ
ไปทั้งหมด